ฮัลโหลครับพี่ โอ้ยเป็นไงบ้าง อยู่โรงพยาบาลเหรอ แล้วเอ้าแล้วพรุ่งนี้ทำไงอ่ะ อ๋อผมต้องไปกับใครดี ฮะให้ผมไปคนเดียวเหรอ ไม่ไหวหรอกมั้งเพิ่งเริ่มเองนะไม่ไม่เป็นเลยไม่รู้จักด้วยลูกค้าคือใคร ฮะ พรุ่งนี้ นี่หกโมงนะพี่พรุ่งนี้ผมทำอะไรอ่ะ พี่พี่อย่าเพิ่งวางดิฮัลโหลฮัลโหล พรุ่งนี้เลยเหรอ ไปหาลูกค้าคนเดียว เพิ่งเริ่มงานมาสามวันเองนะ โอ้โห ทำไงดี ฮัลโหลครับพี่เฮ้ยพี่ไม่ไหวหรอกจริงๆไม่ไหวจริงๆผมคิดดูแล้วไม่ไหวหรอก ผมยังไม่รู้จักลูกค้าไม่รู้จักอะไรเลย พี่พี่มากับผมพี่ ไม่ได้เอ้า ฮะห้องนางฟ้าออฟฟิศเรามีห้องนางฟ้าด้วยเหรอ เปิดหลังหกโมง โอ้ยเขาบอกอ๋อต้องค่อยๆไปเหรอโอเคโอเคอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมผมโทรกลับนะพี่รับสายผมด้วยนะ
A few moments later.
โอ้ย มีปะเนี่ยห้องนางฟ้า โอ๊ยโอ้ยนางฟ้าผ่านตา ป้า ป้า
ไม่ใช่เรา
ซิมซิม
เรียกใคร
เจ๊ เจ๊ เธอเธอ น้องน้อง อุ้ยพี่นางฟ้าปะครับ
โอ้ นี่เด็กใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้ยมีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่าคะ
โอ้ เยอะเลยครับพี่ช่วยผมด้วยพรุ่งนี้ผมต้องไปเจอลูกค้าไม่รู้เรื่องเลยอะทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วแบบเขาบอกจะให้ผมไปคนเดียวด้วย
โอ้โห เอาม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 า โอ้ยแล้วรู้รู้อะไรมาบ้างคะ requirement ลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ลูกค้าชื่ออะไรโกโบโกโบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอยู่แถวบ้านด้วยแล้วแบบเขาบอกว่าขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะแต่ว่าผมแบบก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครอ่ะ
และ use case เป็นยังไงบ้าง
โหยอย่าว่า แต่ use case เลยครับพี่ตอนนี้
use case เป็นยังไงบ้างคะ
product ฝั่งเขาผมยังไม่รู้เลยเขาขายอะไรบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ตีให้ตายเลยถ้าเป็นคนอื่นนี่พี่ไม่ยอมแล้วนะแบบ
เฮ้ยพี่ช่วยผมเถอะไม่ไหวจริง
แต่ยังไงก็ตามแบบเออนี่ใครคะนี่เป็นใคร
ๆสรุปป้าหรือเจ้หรือซิมนะ
นางฟ้า ต้องบอกนางฟ้า
<laughs> นางฟ้าครับนางฟ้าโอเค
เออแล้วเราก็เป็นบริษัท เอ ไอ อันดับหนึ่งในจักรวาลเนาะเราต้องแบบเรื่องแค่นี้แบบพี่นางฟ้าต้องเสกให้ได้อยู่แล้ว
ไหนไหนไหน คุณโฮปคุณมีปัญหาอะไร
อันนี้ เอ ไอ เหรอครับ
มาซะแน่นเลย
เดี๋ยวผมช่วยให้
มาซะแน่น
โอ้โห
ลูกค้าคุณชื่อว่าอะไรนะเรามี Microsoft สามหกห้า
มาซะตรงกลางเลย
Copilot Chat
เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ Global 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 เทคนิคเอเชียครับ Global เทคนิคเอเชีย
นี่เลย คุณก็แค่พิมพ์เข้าไปแค่นั้นเอง
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ว่านี่คือบริษัทที่คุณบอก หลังจากนั้นคุณต้องการข้อมูลอะไรบ้าง ประวัติผู้ถือหุ้น ข้อมูลย้อนหลัง ซี อี โอ คือใคร ซี เอฟ โอ คือใคร การตลาดทำอะไร ยอดขายเท่าไหร่ แล้วคุณก็ใส่ลงไปแล้วกด Enter
อุ้ย อุ้ยเหมือนกับที่ผมคิดในใจเลยอะแค่นี้เองเหรอ ออกมาหมดเลยอะ
ใช่แล้วแค่นี้เองคุณก็สามารถที่จะได้ข้อมูลของบริษัทของลูกค้าที่คุณกำลังจะไปหา
โอ้ อืมขอละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมครับขอแบบละเอียดละเอียดเลยว่าจะต้องพูดอะไรขายอะไรบ้างแล้วขายยังไงมีวิธีการมัดใจลูกค้ายังไงอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้เลยแค่นั้นเองคุณก็แค่พิมพ์ prompt เพิ่มเข้าไปว่าผมเป็นเซลล์ใหม่ที่จะต้องเข้าไปคุยกับลูกค้าขอประโยคที่ต้องใช้คุยกับลูกค้าตำแหน่งนี้ ซี อี โอ คุยกับลูกค้า ซี เอฟ โอ คุณต้องคุยยังไงแล้วคุณก็ กด enter
โอ้มาเป็นหน้าๆเลยอ่ะโหยอย่างนี้แบบง่ายเลยอ่ะแค่แบบแอบดูแล้วก็เอาไปนั่งอ่านอ่านอ่านก็เรียบร้อยเลยอ่ะสบายเลย
ใช่แล้วคุณไม่ต้องแอบดูนะคุณก็แค่ใช้ผ่านแอปพลิเคชันมือถือด้วยก็ได้
อ๋อในมือถือมีด้วย
มี Microsoft สามหกห้า
โอ้ยรีบโหลดเลยรีบโหลด
Copilot Chat สามารถจะ ใช้งานอยู่บนมือถือได้ด้วย
เอ็ม สามหกห้า Copilot เปิดจากนี่แล้วมันลิงก์มานี่เลย
ใช่แล้วถูกต้อง
โอ้ สบายแล้วทีนี้ งานการทุกอย่างง่ายหมดเลยแล้วใช้ได้เรื่อยๆเลยไหมเนี่ย
ใช้ได้เรื่อยๆเลย Microsoft Copilot Chat เราสามารถใช้ได้เรื่อยๆ
โอ้ เออเออสบายเลยอย่างนี้สบายเลยโอ้ยผมว่าผมพรุ่งนี้ผมได้แล้ววันต่อไปก็ลุยเดี่ยวแล้วอย่างเงี้ยโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก เอ ไอ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมใช้ Microsoft สามหกห้า Copilot Chat ทุกวันนะคะ